สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูที่ผมผมเองครับ หนึ่งร้อยตารางวาที่หนึ่งงาน ในตัวอำเภอแก้งคร้อครับ เอาไว้สร้างบ้าน ผมถมไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ซอยหนึ่งครับ อันนี้ก็คือถนน สองศูนย์หนึ่งสี่เลนเส้น แก้งคร้อชัยภูมินะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงพยาบาล ขับต่อไปก็จะเป็นสามแยกไฟแดงแรกของตัวอำเภอแก้งคร้อก็คืออยู่หน้าโรงพยาบาล ถ้ามาจากทางชัยภูมิก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเราเลยครับ ขับมาเรื่อยๆก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอตรงซ้ายมือนี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสถานีตำรวจ แล้วก็มีสะพานลอยอยู่ด้านหน้า ถึงสะพานลอยเราเลี้ยวซ้ายเลยครับ เลี้ยวซ้ายใต้สะพานลอยครับ ก็คือซอยหนึ่งอำเภอแก้งคร้ออำเภอแก้งคร้อก็เจริญพอสมควร เนื้อที่หนึ่งงาน ผมถมไว้เรียบร้อยแล้ว เอาไว้สร้างบ้านครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อผมมาเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ อันนี้ก็คือหน้าที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อนะครับ ถึงสะพานลอย ถ้าตรงไปก็จะเป็นตัวตลาดอำเภอแก้งคร้อครับ อยู่ใต้สะพานลอยนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยครับ เป็นซอยเทศบาลหนึ่งแก้งคร้อครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นซอยหนึ่ง ตรงไปก็จะเป็นตลาดน้อยครับ นะครับ ตรงเข้ามาก็จะเป็นซอยหนึ่งเทศบาลแก้งคร้อก็ตรงเข้ามา อ่า อยู่กลางซอยก็จะเป็นตลาดน้อยครับ ก็จะเป็นตลาดที่ขายอาหารตอนกลางวันตอนค่ำนะครับ เป็นซอยหนึ่ง ขับมาประมาณสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรก็ถึงแปลงที่ดินครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ตลาดน้อยครับ แยกตลาดน้อยครับ ก็ขับตรงมาอีกแค่หนึ่งร้อยเมตรครับ นะครับ ก็จะเห็นบ้านหลังคาสีแดงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ เป็นถนนลาดยางและคอนกรีตจนถึงแปลงที่ดินนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่เลยนะครับ ซ้ายนี่เข้าไป ถ้าก็เป็นร้านส้มตำครับ ตรงขวามือนี้ก็คือร้านส้มตำ สังเกตได้ ขับเข้ามาแล้วก็มาถึงสามแยกตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวา นี่ครับสามแยกนี่เลี้ยวขวา ก็ตรงไปอีกนิดเดียวก็ถึงแปลงที่ดินครับ นี่ครับเลี้ยวขวามานิดเดียวก็มาถึงแปลงที่ดิน ก็มีบ้าน ชาวบ้านแล้วก็ ไฟฟ้าน้ำประปามีครบนี่ครับถึงแปลงที่ดินก็คือแปลงนี้เลยเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆครับ นี่ครับ จากตลาดน้อยก็มาแค่หนึ่งร้อยเมตรครับที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาล ครับเข้ามา ก็จะเป็นแปลงที่ดินที่ผมถมไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมสร้างบ้าน มีน้ำมีไฟนะครับ น้ำประปาภูมิภาคของตัวอำเภอแก้งคร้อเรานี่แหละครับเพราะว่าอยู่ในเขต <coughs> เทศบาลแก้งคร้อ ผมถมไว้ในระดับที่ สูงสามารถสร้างบ้านได้แล้วครับ นี่ครับเนื้อที่ เข้ามาถึงตรงนี้ แล้วก็ตัดมาตรงนี้ นี่ครับ อย่างนี้เลย ด้านหน้าหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นถนนอีกซอยหนึ่งครับอันนี้อีกซอยหนึ่งอันนั้นอีกซอยหนึ่งครับชาวบ้านก็ มาทำบ้านหมดแล้วถ้าขี่ตรงไปตามถนนนี้ก็เป็นหมู่บ้านจัดสรร ครับ ก็เป็น ในตัวอำเภอแก้งคร้อเรานี่แหละครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศและ มุมสูงเดี๋ยวผมบินโดรน ลงไว้ในวิดีโอนี้ได้เลยครับ ก็เป็นถนนคอนกรีตเข้ามา หน้าแปลงถนนแปลงที่ดินเลยครับเนี่ยครับสองเลนถนนสองเลนเข้ามาสะดวกสบาย เดี๋ยวเข้าแปลงที่ดินเราได้สบายเลย โอเคขอบคุณครับ